สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เรารวยแล้ว สาวโสดร้านชำกรี๊ดลั่น ถูกรางวัลที่1โผกอดน้องชาย เรารวยแล้ว สาวโสดร้านชำถูกรางวัลที่1กระโดดกอดน้องชาย เฮปลดหนี้ให้ลูก เผยปกติไม่เคยซื้อ ครั้งนี้มีแม่ค้าเร่ขาย ขอให้ช่วยซื้อ พูดไปร้องไห้ไป วันที่ 16 เมษายน 66 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพอุ้มหลานขึ้นแจ้งความที่โรงพัก และมีคลิปผู้โชคดี กระโดดกอดกัน หลังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 หมายเลข 984906 ระบุว่า ยินดีกับยายต๊อก พี่สาว รางวัลที่ 1 จ้า นี่ โดยมีผู้แชร์และคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก โดยผู้ถูกรางวัลได้นำลอตเตอรี่ไปแจ้งความลงประจำวันที่สภ.ปาปาก พร้อมกับหลานชายตัวน้อย ทราบชื่อคือนางฟ้อย มีบุญหรือต๊อก อายุ 48 ปี อาชีพเปิดร้านขายของชำที่บ้านโคกสว่าง เป็นชาวบ้านหนองโพหมู่ 4 ตำบลหนองโพ อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม นายพงษ์ประนตมีบุญ อายุ 44 ปีน้องชาย เปิดเผยว่าก่อนที่พี่สาวจะถูกรางวัลใหญ่ ได้มีแม่ค้าเร่นำลอตเตอรี่มาให้พี่สาวช่วยซื้อที่ร้านชำของลูกชายที่ตำบลโคกสว่าง อำเภอปาปาก ซึ่งก็ควักเงิน 200 บาท ซื้อมาแค่ 2 ใบ กระทั่งถึงเวลาประกาศผลรางวัล ก็นำมาตรวจพร้อมกับนายวุฒิพงษ์มีบุญ ผู้สมัครสสนครพนมเขต 4 นครพนม พรรคก้าวไกล หลังรู้ว่าถูกรางวัลใหญ่มูลค่า 12 ล้าน ถึงกับกระโดดโลดเต้นโผกอดน้องชายจนตัวสั่น พร้อมกับร่ำไห้ด้วยความดีใจ ก่อนนำลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าว ไปลงบันทึกแจ้งความลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.ปาปาก สำหรับนางฟ้อยเลิกกับสามีมานานและเป็นโสด ไม่ค่อยซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหวย มางวดนี้แค่อุดหนุนช่วยแม่ค้าเร่แค่2ใบ ซึ่งขายไม่หมดในช่วงสงกรานต์หลังถูกรางวัลก้อนโตก็จะนำเงินไปใช้หนี้ให้กับลูกชายที่เป็นผู้รับเหมาซื้อรถแมคโคร 3-4 คัน และหนี้อื่นๆ ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ทำบุญในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ